สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมปะการังฟาร์มอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปถัดมาหลังจากคลิปแรกที่ผมได้ทำ EP 1 ซึ่งการเลี้ยงปลากัดใช้ต้นทุนแบบไอเดียทดแทน วันนี้ครับก็มากับหัวข้อของปลากัดตายบ่อยจัง และวันนี้ผมก็มากับเจ้าตัวนี้ครับผมเจ้าตัว test น้ำด้วยค่า pH หลายคนครับผมเชื่อว่ามักจะมีปัญหาเรื่องเลี้ยงปลาแล้วก็ปลาก็ตายไปเฉยๆอย่างนี้แล้วหรือปลาอาจจะป่วย ทำไมป่วยบ่อยจังทำไมปลาเราเนี่ย ตายง่ายจัง ซึ่งใน 7 ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็ เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นปัญหาและคำถามที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะ เพราะ ผมเชื่อว่ายิ่งมือใหม่เนี่ย จะมักจะเจอแบบว่าปวดขมับตับแตกกันเลยทีเดียว แต่ปัญหาคือ เราสงสัยแบบว่า ทำไมมันป่วยง่ายจังเพราะอะไร มันตายง่ายจังเพราะอะไร บางทีเล็กๆนะผมอาจจะคิดว่า มันไม่สมพงษ์นะกับการเลี้ยงปลากัดเราคือมันอาจจะไม่ถูกชะตาอะไรประมาณนี้ แต่เมื่อเรามาเรียนรู้ครับ มันย่อมมีเหตุและผล ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมา test น้ำให้เพื่อนๆดูนะ โหลแรกโหลนี้เลย ผมจะ ใช้น้ำธรรมดาที่ เลี้ยงปลากัด แต่อันนี้คือไม่สามารถดื่มได้ แล้วก็โหลนี้นะคือเป็นน้ำดื่มเดี๋ยวผมจะใช้ไอ้ตัวเจ้าตัวเนี้ยคือ test น้ำให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้โหลแรกนะครับ อันนี้คือเป็นน้ำที่ ไม่ได้ใช้ดื่มนะครับ อันนี้คือใช้เลี้ยงปลากัด เพื่อนๆดูสีนะเนี่ย น้ำเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้ว โอเคครับ เนี่ยก็จะ เป็นสีประมาณนี้นะ เนี่ยคือน้ำก็จะเป็นสีออกแบบ เหลืองๆนะเหลืองๆแบบเข้มๆหน่อยเดี๋ยวตัวยาก็ค่อยๆที่จะเข้ากัน อันนี้นะนี่ครับ อันนี้คือน้ำที่เราเนี่ยใช้เลี้ยงปลา เมื่อก่อนเนี่ยใช้เลี้ยงปลาและตอนนี้ก็ผมก็ใช้ น้ำแบบเนี้ยเลี้ยงปลา แต่เจ้าตัวเนี้ยคือเป็นน้ำที่กินไม่ได้ นะ ถึงก็ผมจะมาลง test เจ้าตัวนี้ คือเจ้าตัวนี้คือเป็นน้ำที่สามารถดื่มได้ แต่ผมไม่ได้ใช้เลี้ยงปลานะตัวนี้เพราะอันนี้คือผมไปซื้อไอ้น้ำดื่มมาจะมา test ให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ ใส่ลงไป ใส่น้ำยาลงไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ การเปลี่ยนสีของน้ำก็จะ แตกต่างกัน ครับได้เลย เดี๋ยวน้ำยาจะค่อยๆเข้ากันนะ เห็นไหมครับ อันนี้จะออกเป็นประมาณสี เขียวๆอ่อนๆนะเห็นไหม คือ เมื่อใช้ตัว น้ำยาสสารนี้ลงไป ความแตกต่างของสีน้ำก็จะต่างกัน อันแรก คือโหลที่ ผม ใช้เลี้ยงปลาคืออันนี้คือรับประทานไม่ได้ อันนี้คือเป็นค่าน้ำถ้าวัดตามค่าน้ำที่เขาให้มานะจากเจ้าตัวกับไอเจ้าตัวนี้คือสีของ การเทสน้ำนี่คือ น้ำตัวนี้คือเป็นน้ำที่มีค่าปกติ แต่กินไม่ได้ และเจ้าตัวนี้ก็คือน้ำดื่มที่เป็นน้ำด่าง ซึ่ง ปัญหาเจ้าตัวนี้คือเนี่ยผมใช้ตัวเจ้าน้ำตัวเนี้ยเลี้ยงปลาเมื่อก่อน ปลาเนี่ยตายเป็นว่าเล่นเลยคือตายบ่อยมาก แต่ เราก็คิดว่า มันอาจจะ เป็นยังไงแบบว่าคืออาจจะมีเชื้อแบคทีเรีย หรืออาจจะมีเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ใน ค่าน้ำเจ้าตัวนี้ และปัญหาของมันคือ เราจะ แก้อย่างไรกับการ เลี้ยงปลาแล้วก็ ใช้น้ำเจ้าตัวนี้คือ ตายบ่อยบ่อยมากเลย คือผมใช้เจ้าตัวเนี้ย ผมก็เลย ได้ไปสอบถามท่านผู้รู้นะ ท่านผู้รู้ก็บอกว่า ให้เราเนี่ย มาใช้สองตัวนี้ คือสองตัวนี้นี่คือขาด จากความไม่ได้เลย คือเจ้าตัวนี้ที่เพื่อนเห็นเป็นสีดำๆเนี่ยคือ อันนี้คือน้ำใบหูกวางนะ อันนี้คือน้ำใบหูกวางคือบ้านผมก็จะใช้น้ำใบหูกวางแบบว่า เนี่ยเข้มๆอย่างนี้เลย เพราะถ้าบ้านผมเนี่ยผมไม่รู้นะที่บ้านของคนอื่นเนี่ย แต่ที่บ้านผมเนี่ยถ้าใช้เจ้าตัวนี้ใช้น้ำใบหูกวางแบบสีเหลืองๆอ่อนๆครับรับรองว่า ไม่เหลือ ไม่ป่วยก็ อาจจะตายแล้วก็ เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันที่เพื่อนๆเห็นขาวๆนี่ก็คือ เจ้าเกลือเม็ด อันนี้ก็ฟาร์มของเราก็ ขาดไม่ได้เหมือนกัน เจ้าเกลือเม็ดนี้ก็ถือว่าเป็น ตัวตั้งตัวตีเลยสองเจ้าตัวนี้ มันเป็นสาเหตุที่หลายคนอาจจะซึ่งเป็นมือใหม่นะมือเก่าเขาก็อาจจะซึ่งเรียนรู้และ แก้ไขมาได้แล้ว แต่มือใหม่นี่ผมเชื่อเลยว่าจะต้องเจอปัญหากันแบบนี้เกือบทุก ๆ คนเลย ถึงเนี่ยมันคือปัญหาที่ว่าเราจะต้องแก้มันให้ได้ และผมก็ ใช้เจ้าตัวนี้สองตัวนี้ ตลอดมาเลยครับ ผมก็ไม่ขาดสายเลยนะ ส่วน เรื่องน้ำนี่อันนี้คือ ก็เทสให้ได้เพียงรู้กันว่าอันนี้คือค่าน้ำปกติ แต่มันกินไม่ได้ แต่มันอาจจะมีเชื้อ หลายๆเชื้อที่ว่าเจ้าปลากัด ลงไปแล้วก็มันอาจจะทำให้เกิดอาการป่วย แล้วก็ค่อยๆที่ว่าจะมีปัญหา เดี๋ยวจะเป็นโรค ตกเลือดบ้างโปรโตซัวบ้าง ก็หลายๆโรคครับที่เข้ามารุมเร้าปัญหาของในฟาร์มปลากัด ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็มาในรูปแบบของการ แก้ปัญหา ซึ่งประสบการณ์ที่ว่าเคยได้เรียนรู้มานะก็เมื่อก่อนก็รู้สึกว่า เมื่อเกิดปัญหาว่าทำไมมันต้องเกิดปัญหาบางทีเรารู้สึกว่าเราเองก็ท้อนะคือเหมือนกับว่า เราเลี้ยงปลาเนี่ยคือเราอยากจะประสบความสำเร็จนะคือประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือ ปัญหาคือปัจจัยของมันการเลี้ยงปลาคือ ไม่ว่าจะเป็น น้ำ อาหาร อากาศและสิ่งที่สำคัญเลยคือปลาที่ใช้ชีวิตอยู่ก็คือ เจ้าตัวน้ำเนี่ยเลยครับ เป็นตัวหลัก อันนี้แหละมันทำให้เราอาจจะ สงสัยและมองข้ามว่าทำไมปลาบ้านคนอื่นเนี่ย ไม่ป่วยทำไมปลาบ้านเรานี่คือป่วยจังแต่ผมเชื่อว่า ทุกที่ก็เจอเหมือนกัน แต่บางบ้านเขาอาจจะมีค่าน้ำที่ดีกว่าบ้านผม ซึ่งบ้านผมเนี่ยพูดนะว่า ใช้น้ำเลี้ยงปลาเนี่ยคือตายเป็นว่าเล่นเลย ผมไปดูบ้านเพื่อนนะบ้านเพื่อนก็รู้สึกว่า เขาใช้ใบหูกวางแบบอ่อนๆแล้วก็เขาก็เลี้ยงปลา ก็ไม่เห็นมีปัญหามากมายมันแต่มันก็มีบ้างในช่วงฤดูฝนอย่างนี้นะหรือฤดูหนาวหรือฤดูแล้งจัดเนี่ย แต่บ้านผมเนี่ยคือมันจะมีปัญหาแบบบ่อยเหลือเกินเลย คือมันมีแบบว่าอ่ะลงไปอ่ะทำไมวันสองวัน คือเริ่มมีอาการซึมๆแล้ว เริ่มมีอาการแบบว่าหงอยๆแล้ว เนี่ยครับ คือปัญหาของเจ้าตัวน้ำนี่แหละ ผมจะมาบอกว่า นี่คือ ค่าที่ตรวจเช็ค และนี่คือวิธีการแก้ปัญหานะนี่แหละ ซึ่งผมเองก็ พยายามที่จะทำให้คลิปเนี่ยมันไม่ยาวนะเพื่อ เพื่อนเพื่อนจะได้ไม่เบื่อในการดูและการรับชม ซึ่งผมจะว่าผมเองก็ไม่ค่อยชอบนักเท่าไหร่ซึ่งเป็นคลิปยาวๆแต่ถ้าว่ามันอาจจะมีเนื้อหาสำคัญมากขึ้นก็ว่ากันไปนะซึ่งนี่แหละปัจจัยของมันก็คือ น้ำอาหารอากาศ แล้วก็เมื่อเราเลี้ยงปลาไปเนี่ยครับ เราก็ต้องตรวจเช็คดูว่า กี่วันเราเปลี่ยนน้ำเพราะบางทีเนี่ย ที่ว่าเราต้องนับวันว่าการเปลี่ยนน้ำบางคนก็ประมาณ5 วันหรือ7 วัน คือบางทีเราเลี้ยงแล้วก็มีขี้ปลาเนี่ย มันตกหล่นลงไป พอตกหล่นกันไป มันก็เป็นไอ้จำพวกเกสจำพวกก๊าซพวกจำพวกเนี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่าปลาเนี่ยค่อนข้างที่ว่าจะไม่ได้อยู่กับน้ำสะอาดแล้ว ซึ่งเจ้าไอ้ตัวนี้น่ะ ซึ่งน้ำใน ใบหูกวางเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำซึ่งมีสารที่ชื่อว่าเทนนิน ไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันและยับยั้งได้ใน ในประมาณหนึ่งแต่ว่าก็อาจจะมียาที่เสริมเข้ามาบ้างในฟาร์มเช่นว่าจำพวกยาเหลืองนะบางคนก็ใช้ไอ้จำพวกยาฆ่าเชื้อก็ว่ากันไปก็มีหลากหลายนะบางคนก็ใช้ ไอตัว copper ยับยั้งไอเชื้อโปรโตซัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเลี้ยงปลากัดเนี่ย น้ำเนี่ยคือตัวสำคัญเลย คือตัวสกัด ความราบตัวสกัดความราบรื่นเลยพูดง่ายว่าสกัดจากบนทางเนี่ยสั่งสกัดจากบนทางเรียบเลยก็ว่าได้ครับ ก็นี่แหละสิ่งที่วันนี้ที่ผมออกมาคือการที่จะ มาช่วยการแก้ปัญหาอาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะแต่ผมก็พยายามที่ว่าจะ เข้ามาตรงนี้มาช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ นึกออกว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร และก็มือใหม่เนี่ยคือปัญหาของมันเลยคือมือใหม่เนี่ยพอเลี้ยงปลาปุ๊บเนี่ย พอเริ่มมีปัญหาเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เมื่อก่อนนะคือผมก็รู้สึกว่า จะเลือกไม่รู้กี่ครั้งเลยคือปลาเนี่ยคือมันป่วยบ่อยมากเลยคือมันป่วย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 และหลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่าผมไม่อยากจะเลี้ยงแล้วเพราะว่ามันคือมันเกิดปัญหาแบบว่าทำให้เราคือบั่นทอนแล้วก็ค่อยๆท้อค่อยๆท้อลงไปนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือ เราต้อง เรียนรู้และศึกษา ไปเรื่อยๆกับการที่ว่าเราทำสิ่งที่เรารักอ่ะเพราะสิ่งที่เรารักเนี่ยคือมันเป็นส่วนหนึ่งที่มันอยากจะให้เกิดขึ้นด้วยความ สนุกเกิดขึ้นและก็การที่เราจะทำอะไร หลายๆอย่างนะผมเชื่อว่าทุกๆอย่างเลย เราจะอยู่กับความชอบหรือความรักอย่างเดียวมันไม่ได้เราจะต้องอยู่กับ คำว่าชอบที่จะแก้ปัญหาไปกับมันด้วย และก็วันนี้นะครับก็ผมก็พยายามที่จะออกมา ทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่านี่คืออันนี้คือเป็นสาเหตุหรือต้นเหตุและก็เหตุผลนะมันอาจจะไม่ใช่ในความคิดของเราที่บอกว่า ดวงของเราเนี่ยไม่สมพงษ์กับการเลี้ยงปลาหรือว่า มันไม่ถูกชะตาเลยกับการเลี้ยงปลากัดเนี่ยมันตายบ่อยจังทำไมของคนอื่นเขาไม่ค่อยตายเลย อันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญทำให้เรารู้ว่า มันมีสาเหตุและต้นเหตุที่จะ ให้มันเป็นขึ้นและก็เราก็ต้องไปหาวิธีแก้ว่าเราจะแก้กับมันอย่างไรเพราะ การที่ว่าผมเลี้ยงปลาจนมาอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็7 กว่าปีแล้วพวกเราก็อยู่ได้กับ เขาเรียกว่าปัญหาและก็การแก้ไขของมันถ้าว่าเราคิดว่าเราจะอยู่กับแบบว่า หลีกเลี่ยงปัญหานี่ผมว่า โอกาสที่จะ อยู่ได้ไปตลอดเรื่อยๆนี่ค่อนข้างที่จะแทบจะไม่มีเลยนะ ก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับกับการเลี้ยงปลากัดเพราะผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรหรืออาชีพอะไร มันไม่สามารถที่จะหลีกปัญหาได้มันก็จะต้องเจอปัญหากันมาตลอดนั่นแหละและผมเชื่อว่าสำหรับคนที่รักและชอบมันจริงๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ แก้ปัญหาตรงนี้แก้ปัญหาจนกว่ามันค่อยๆสำเร็จขึ้นสำเร็จขึ้นแล้วก็ อัปเกรดแล้วก็ยกระดับของมันให้ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สองถัดมาครับ ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะใช้จำพวกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยนำไปปรับใช้ในฟาร์มปลากัด และก็ผมคิดว่าทุกคนก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เหมือนผม คือผมคิดว่ามันอยู่ที่ว่าเรานึกว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะ กับการที่ว่าเราเจอปัญหา และก็วันนี้นะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพบกับผมในอีก EP หนึ่งก็คือว่า EP ถัดไปก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองหรือ EP ที่สองที่ผมจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาเรื่องการเลี้ยงปลาครับ วันนี้ก็ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงที่จะหาเหตุผลและสู้กันไปด้วยเหตุผลครับ สวัสดีครับ
Oh, when I'm on my knees, when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Yeah, da, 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 da. And I'm begging, begging you.